สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2567 พี่น้อง บ่ว่าจะมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดหม่องใดเด่นหม่องใดดังนะครับ ดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องครับท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกัน มักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องนะครับ FC ท่านใดที่สนใจตัวเลขแนวทางลาวฮานอยนะครับ สแกน QR Code เข้ากลุ่มได้ฟรีเด้อพี่น้องนะครับ จะมีลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้เบิ่งกันทุกมื้อเลยนะครับ ส่วนลาวก็จะเป็นจันทร์พุธศุกร์เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม FC ท่านใดสนใจก็สแกน QR Code เข้ากลุ่มได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางของปู่ 72 มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน งวดที่ผ่านมาของปู่ก็หลุดไปนะพี่น้องเนาะนะครับ งวดนี้เฮาก็มาตามกันต่อ มาชมกันใหม่ก็แล้วกันนะครับ คันชอบตรงใจโดนใจก็จังเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ คันบ่ชอบบ่มักนะครับ เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางประกอบกัน ดูไว้ไม่เสียหายพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวเลขแนวทางของปู่ 72 ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับผม อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางที่ปู่เขียนให้กับทางทีมงานพี่น้อง ผมงวดนี้ปู่ให้เป็นเลขวิ่งแล้วก็ชุดจับคู่เลยพี่น้องนะครับ บนล่าง เดี๋ยวดอลลาร์สิลอกให้เบิ่งไปนำกัน บ่ต้องเสียเวลากันโดนพี่น้องนะครับ ปู่ 72 นะครับผม เขียนโลโก้ปู่ก่อนพี่น้อง ปู่ 72 งวดวันที่ 1 เดือน 10 นะครับผม 67 ปู่ให้มานะครับ เลขวิ่ง อันนี้วิ่ง 8 กับ 9 นะครับผม ชุด 3 ตัว ปู่เขียนชุด 3 ตัว 8 7 9 นะครับ แล้วก็ 0 9 8 นะครับ ชุด 2 ตัว เดี๋ยวเราเขียนตรงนี้ก็แล้วกัน ชุด 2 ตัวมี 95 96 97 นะครับผม 98 92 93 หลุดเก่าเลยก็ว่าได้พี่น้องนะครับ แล้วก็มี 82 กับ 83 นะครับ ชุดนี้ปู่บอกว่าบอรอนะครับ บนล่างนะครับผม ตัวเด่นตัวเน้นนะครับ ปู่วงกลมให้พร้อมพี่น้องครับ ปู่เน้นให้ ปู่บ่ได้วงกลม ปู่เน้นให้ที่ 97 นะครับ แล้วล่ะที่วงกลมให้เลย แล้วก็ 93 พี่น้องนะครับ อันนี้คือตัวเน้น คันผู้ใดอยากได้หน่อยคู่หน่อยชุดนะครับผม ส่วนล่างนะครับ ล่างปู่ให้แค่สองคู่หนึ่งพี่น้องนะครับ ล่าง ไม่ติดสีแดงเขียนนะครับ ล่างนี่ปู่ให้แค่ 82 กับ 83 พี่น้อง สองคู่สองชุดเท่านั้นนะครับผม เอาแคปหน้าจอเลย พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันนะครับผม มักชอบจังไหนก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้อง ขอบพระคุณทางทีมงานนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนล เอามาฝาก FC นะครับ กราบสาธุปู่ 72 ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้กับ FC ให้กับญาติโยมนะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้สู่คนนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับ อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้องครับท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับ คลิปนี้เป็นของปู่ 72 งวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับผม แคปหน้าจอเลย แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ